สวัสดีครับลุงเขียววิธีสารครับผม มาทางนี้เป็น ลุงกวนครับผมทางนี้ลุงสู้คัรับผม
สวัสดีคร บ
มือนี่เฮาสิมาโอ้มาไกลเนาะ
ครับมาไกลครับมาไกล
อยู่ไสก่อนนี่อยู่ไสก่อนนี่
มาบ้านใหม่เอ่อสกลนครครับ
นี่ครับตัวนี้ครับมือนี้มาไกลมาบ้านไม่สกลนครครับผม
วันนี้มาไกลครับ ทางขอทางขอครับ
ทาคอครับผม นี่ครับผม มานำกันสามคนครับแล้วก็โม พ่านเต็นวาสิมาที่หลังครับผมตามมาหมูพันเต็นหมูลุงฝนตามมาที่หลัง
มาวันนั้นไม่มี
นี่ครับผม อันนี้เข้ามาตัวนี้มันสีไหลลงเคียงครับผมนี่เขาพากันมาเบิง นี่ เขามาเบิงน้ำว่ามันสิเป็นจังไดสิมีปลาบอ
คืนนี้ผมมานั่นนะ
นี่ครับ มาเรานี่เขามาหาเบิงทีทำเลเด้อแม่นบอลุงกวนแม่นบอลุงสู้กันบ่
ครับครับครับ
เขามาหาเบิงทำเลแล้วแต่ว่า
วันนี้มาดูทำเลครับวันนี้มาดู
ครับแต่ว่าอาซีผู้น่ะเบิงพระอาทิตย์โอ้ยสีสวยอาซีอ่า อยู่แจ้งก็ได้แม่นบ่มื้อนี้เฮาแม่นบ่
มันถือกับพุ่นแล้วครับ
ครับคันมันถือกับแจ้งกับลุงกวนเนาะ
สมมันมาไกลไหมครับ
อืมนี่ครับผมลุงกวนว่ายังคันถือกะแจ้งเลยพี่น้อง นี่ครับมากับป่ามันบ่ท่านอยู่หูจักกันแล้วสิหลงทางกันแล้วลุงกวน
ทำบาลานใบเตยสามหลด
โอ้บอกให้ถามร้านใบเตยสามเนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวนี้มากันสามคนมาหอดแล้ว ออกจาก ทาง บ้านเฮากะสี่โมงครับผม จากบ้านเราใหญ่เฮาสี่โมงแรงมาหอดนี่กะ หาโมงกว่าหกโมงครับผมนี่ นี่ครับเบิ้งสีน้ำครับผมนี่นี่เขามาหอดแล้ว นี่ครับผม นี่พี่น้อง มาหอดแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่ครับเขามากันสามคนอยู่เขามากวน พวกกันมาที่หลังครับผม ก็ติดตามครับผมนี่ ลูกเขียวสีผ้าผีพระน้องหาเบิ้งนี่ครับ มาไกลครับนี่เขาเจ้าหาอยู่แถวนี้คอยว่าขึ้นข้างๆนี่โอ้ได้ สองทั้งสีสามทั้งสีพี่น้องพวกมีทุกปลาครับผม อันนี้หมูลุงเขียวก็เลยมากวนพี่น้องนี่นี่ครับผมนี่ นี่เบิ่งบรรยากาศครับผมโอ้ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเป็นอึมครึมมาได้พี่น้องคนนะอึมครึมมาแล้ว อันนี้เป็นทางทิศตะวันออกยังอึมครึมฝนสิมา มาหันมาทางทิศตะวันตกป่านี่โอ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ พระอาทิตย์สวยงามครับผม นี่ครับผมนี่ นี่ครับผม เอาก็ติดตามกันเรื่อยๆครับผม ติดตามครับผมติดตาม ว่าเราสิหากันแบบใด ว่ามากันสามคนสี่คนครับตัวนี้ติดตามครับ พากับบ่ได้พากับเปลี่ยนบ่เดี๋ยวมาเด้บาน นี่ครับผม บานลงไปแล้วแต่ว่าดึงบ่ขึ้นพี่น้องแต่ว่าข้ายังบ่รู้จักเด้อพี่น้องเด้อนี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
<laughs> นี่ครับ
ว่าต่อหรืออะไร
เออตาสู้เป็นผู้วานลงไปแต่ว่า ผู้สิลงนี่เป็น ลุงกวนครับผมเออลงไปก่อนเลย
โอ้ยน้ำจะได้ไม่เย็นกัน
ฝั่งนี้นะซ้ายมือ
นี่ครับผม
ครับ
นี่ครับผม ลุงกวนผู้ลงไป ตาสู้เป็นผู้วานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้ำเลยไม่เย็นแต่จะสู้ มาหมดความรู้เย็นปานนี้
<laughs> นี่ครับผม
ครับวิถีอีสานครับหากินกันแบบนี้สินะครับ
ครับผม หากินแบบนี้เนาะตาสู้เนาะ
ครับ ใส่ชีวิต
อะไรนี่ซื้อได้แต่สู้
เนี่ย
ต่อนะมันกระถือดินเฉยๆมั้ง
ผมก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าพรุ่งนี้เราค่อยเหวี่ยงนะเนี่ย
เอาคือดึงบ่ขึ้นกัน
นั่นแหละนั่นแหละตรงที่เหยียบไปเมื่อกี้ เนี่ยแน่นติ๊กเลยเนี่ย
เล่นมันดินเฉยๆ
โอ้ละ
อืม
โอ้
โอ้ยคนทำไมไม่ดึงโกหกกันให้ลงน้ำเลย
โอ้
หนาว น้ำอะไรมันเย็นขนาดนี้วะ
นี่ครับผมเอาขึ้นมาอันนี้บาททดสอบดิพี่น้อง
ทดลองครับทดลองทดลองอันนี้ทดลองให้เฉยว่าจะมีปลาไหม
ครับเขามาไกลกะมีว่ามีเขาก็ต้องเบิ่งเนาะแต่ตะสู้เนาะ
เดินไป ก่อนนะ
ครับ
ตรงที่หลักสูงที่เรา ติดมันนั่นน่ะ
อ่า
โอ้โห สวยงามมาก
สวยงามมากครับ
ครับผมอันนี้เทสครับผมยังบ่ทันมีหยังครับเขาเทสไว้อยู่ครับผม
มี มีแต่หอยครับตัวนี้
ครับมีตัวหนึ่งครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ
นี่เลยครับวิถีอีสาน
ได้มาหนึ่งแต้ม ครับผมเฮาบ่ได้มาเฮาบ่ได้มาซื้อแม่ขันอยากได้หลายเฮาต้องไปเอาตลาดตัว
ครับแมน
อันนี้เฮามานั่นครับผมนี่ อันนี้ปลาขาวตาดำเนาะตาสู้เนาะ
ครับ
นี่ครับผมโอ้ไข่เต็มฟองนี่ครับตัวน้อยๆนี่เดี๋ยวมาแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม มาบัดนี้เป็นว่ากันตาสู้วานบัดนี้บัดนี้ลุงกวนครับผมสิจัดการเองเลย นี่ครับ ลุงกวนจัดการเองเลยครับผม โอ้ยวานแหนี่พ่อ บานกับนั่นเลยครับผมเนี่ย วานแหนี่ม่นมิงคิง ผมมีหมองตีพี่น้อง อู้โดดแล้วครับพี่น้อง วันนี้เขามาไกลครับมาหอดผู้พานเลยพี่น้อง
แต่หน้าหลายหลายเขียว
ไกลหน้า โอ้ย
หน้าขาวๆดู
อืม
หลายครับ
นกกันหน้านกยังเลยวะเต้ นี่ครับ
ปลาสวยอยู่ฟังผมว่าป่า
อยู่ฟังทางมันเลือกอะ
คนว่าเรียนข้ามเลย
อืมนี่ครับผมเขาก็เบิ้งไปเลยครับผม
ก็ไม่ โอ้
เดี๋ยวแม่แต้มปะ
บัวบ่ แค่ปลาขับของ เก็บหอย
แม่หมักหอยพี่น้อง หอยจูบพี่น้องเอ้ยเป็นปุ่มเลย เอ้ยเบิ้งหอยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เขาจะเอาหอย <laughs> เอาใส่
ถุงถุงเขียวมานำบ่
เออเอามาอยู่เดี๋ยวจังเอาใส่นี่เลยเดี๋ยวจังไปเรียกออกก็ได้
แต่ผมสิสิถิ่มเลย
มันสิกินไว้เตะ
ทอดเลย มันมาหาหอยเลย
มาหาปลาบ่ ตั้งในพี่น้องหอยเลย นี่พี่น้องตั้งใจมาหาหอยแต่ว่าตั้งใจมาหาปลาแต่ว่าหอยแต่ปลาผมว่ามีตัวหนึ่งละเดี๋ยวมาแต้มหนึ่งคือกันครับผม
ตัวนึงก็สิ
นี่ครับ โอ้ตัวใดมันก็เอาไม่เฮาเฮามานั่นไหมเฮาบ่ได้ไปหาอยู่นั่นไหม เฮาบ่ได้ไปเอาอยู่ตลาดไหม นี่พี่น้องหอยหอยหลายครับ
ปลาเต็มเลยไปเดี๋ยวกลับไปพุ่นเนาะ
ไปทางไหน
มันจะตู้เนาะ
ครับผมติดตามครับผมติดตามไปเบื้องทางพุ่นเนาะ นี่ครับผม ทางพุ่นตากวางกับกังสิวาน ทางนี้กับตาสู้กับสิวาน นี่ครับ ทางพุ่นตากวนวานแล้วครับจวดเข้าไป ตาสู้ จวดเข้าไปครับผม เอาละสองเสียไปสิมันก็กันครับผมอู้พูดโดดอยู่พูดบ่อยถือแข <laughs> เออมันตกใจโดดเลยครับผม แต่ว่าห่วยหน่อยซ้ำนี่นี่ พูดนะ
ไม้
อืมนี่ครับผม เพราะว่าระหว่างสองเสี้ยนนี่ไผสีนั่นก็กันครับผมนี่ ติดแล้ววะ นี่ครับตะกอนว่าติดไปครับผม
ถึงลงไป
นี่ครับปลาโดดตั้มๆเลย นี่พี่น้อง อันนี้ลุงเขียวก็มา จับจอมไปถาตะกอนพี่น้องเลย ถ้าผล ตาสู้ขึ้นแล้วครับผม ถ้าผลตาสู้ขึ้นแล้วพี่น้อง มีจักโตบ่น้อของตาสู้นี่เนาะ อืม เล็กแต้มตาสู้
สาม
โอ้นี่ครับผมมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว อันนี้ได้สามแต้มแล้วพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม ได้สามแต้มโอ้ลงหอดน้ำแล้วพี่น้อง นี่ครับผมโอ้นี่ครับผม นี่หอยกระไรครับพี่น้องเอาถุงมาพร้อมใส่หอยพร้อมนี่ นี่ครับผม นี่ครับ สามแต้มพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับ มีมีแต้มหนึ่งของตะกอนครับผม
เพราะว่าทุกเรื่องปลาเต็มเลยแหจ้ะ
มันหลอดบ่ หลอดบ่
ว้าวมัน
มันไม่แข็งก็ตะกอน
เนี่ยแข็งบ่ฮะ นี่ครับผม เส้นได้หลายขึ้นสิพ่อถือ
สังเกตดูปลาให้มันกระโดด
มันมันกระโดดอยู่ดิล่ะเขาวันต้องสิมันโดดอยู่ดิเนาะ นี่ได้นี่ได้สองแต้ม
ปลา
แหหางก็แหหางแหสามเส้นแต่ว่าตนตัวเล็กของตาสู้ ของตาสู้แหโอ้ว่าสิเอามันเป็นหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย เป็นไง นี่ครับว่าสิเอามันเป็นหอยเชอรี่พี่น้อง อันนี้ครับผมนี่เขาวานมากนี่ ได้มาแล้วคอยทำแต้มนี่พี่น้องบาทละสามโตสี่โตแล้ว ครับผม นี่ครับ
ปลาติ่ม
เต้นอยู่ตะกอนเต้นอยู่เนาะ
ฟังจากจากนี้
นี่ครับผม
ปลา
นี่ครับ
คนอยู่ฝั่งนี้แต่ก่อน
ติดตามผมติดตาม
โดดท้องฟังฟังฟัง
นี่ครับ ได้มาอีกละสองแต้ม ตาสู้ได้สองแต้มปลาซอยพี่น้องปลาซอยตัวใหญ่อีกซ้ำ
ตัวโตครับตัวโต
ครับปลาซอยสองแต้มเนาะตาสู้เนาะ
ครับ
นี่ครับผม
เนื้อนักโคตรนี่เสียบมากเลย แต่ว่ากับท่านป่าอยู่แต่ว่ามันบอกว่ามันท่วมบ่เล่นจริง
ทุ่มหมงเล่น
ต้องก้าวขาลงไปลึกๆหน่อย
โอ้ทำไมไม่ทำความสะอาดให้เขาหน่อย
นี่ครับ นี่ นี่เลยสองแต้มครับผม
ตัวโตครับตัวโตสองแต้ม
ครับผม
มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้ว
เออมีดุลแล้วมีดุลแล้วพี่น้อง
แถวนั้นมันมีแต่อันนั้นแต่ซุ่ม
ไม่เป็นไร เออ
นี่ครับผมติดตามครับติดตาม นี่ครับผม มาหากินย่ำขึ้นพี่น้อง นี่เข้ามาแล้วหวังเอาย่ำขึ้นครับผม
จะมองยากหน่อยในค่ำคืน
นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เอาหนึ่งสอง สาม นี่ครับผมฟานแล้วครับผมซุ่มกันแล้วครับผม ติดตามผมติดตามยกโชว์หน่อยตาซู
เป็นไงครับเป็นไงครับงวดชุดนี้มีแต่แม่สวยๆงามๆกันเลย
โอ้ มีแต่แม่สวยๆใหญ่ๆเลยหันเลยหันหันหน่อยหันหน่อย
ดูครับ ดูครับตัวนี้ครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดเลยงวดนี้ครับ
นี่ครับผม
โอ้โหครับ
โอ้
ไปแล้วครับ อุ้ย
ทันไหมให้ทันก็ปล่อยเลย
ตัวใหญ่
ปลาอะไรปลาสร้อยเลย
ตัวสร้อยใหญ่
เออตัวนี้ไปครับตัวนี้ไม่ทันครับผม
ไปครับไป
ไม่เป็นไรครับ ปูยังไม่อยากให้เนาะตาซูเนาะ
เนี่ยเขายังไม่อยากให้
ครับผมนี่ครับผม นี่ปลาสร้อยใหญ่ นี่ครับติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเขียววิถีอีสานนะพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ตัวนี้เขาก็ขอ ฝากไว้พี่น้องนี่เขามาไกลครับผม นี่เขาก็ขอ จบคลิปไปเพียงสำนี้ครับผมสวัสดีครับผมนอตาสู้เนาะ
ครับผมติดตามติดตามครับ
ติดตามครับผมติดตาม